แล้วสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Maypitch อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ พาทุกคนไปเที่ยวนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ไหนนะ เราอยู่กันที่ผายายเที่ยงนะคะ ทุกคนจังหวัดโคราช สวยมากเอาดีๆเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดู ตอนนี้เราอยู่บนสองแถว คนละ20 บาท ไปยังจุดถ่ายรูป อยู่กันที่จุดที่หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าตามป้ายเขาบอกว่านี่จะเป็นผายายเที่ยงกับปลูกป่าลอยฟ้าแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเราจะเดินไปเรื่อยๆ แดดมีแดดนะ แต่ว่าอากาศดีมาก ลมเย็นมากทุกคนแต่เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าข้างในมันมีอะไร โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ โอ๊ย มันคือเขาอะมันคือแบบสวยมาก แต่ว่าคนน้อยด้วย คนน้อย คืออันนี้ที่ถอดแมสเพราะว่ามีแค่พวกเรา มีแค่พวกเราจริงๆ นี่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 สวยมาก คนยากมากเลย แต่ก็มาลองยิงเขาเรียกว่า ปลูกป่า
คิดใหม่นะครับอย่าไปยืนใกล้นี่คือมันจะแตกต่างนะครับ
มาทุกคน
อ๋อ เพราะตัวนี้จะเป็นสารไม้ไผ่
พามาดูกาแฟ
อันนี้พี่ก็ออกโทรทัศน์ด้วย และถ่ายตัดวิดีโอด้วยทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
ทำสาธิตสาธิต
อ๋อแฟนรสน้ำผึ้ง หรือน้ำตาลน้ำผึ้งล้วนๆครับ
อันนี้สั่งเมนูอะไรแม่
อ๋อไม่ใช่น้ำตาล
พ่อเราสั่งดำ
ดำหมดเลย
อ๋อ ชาดำตอนละหนึ่งปะ
ตัวนี้จะเป็นกาแฟออร์แกนิกทั้งหมดครับคาเฟอีนแค่ 0.1% สามารถกินได้ทั้งวัน รักสุขภาพทั้งหมดครับผม
นี่เราอยู่กันที่ฮอกไกโด Flower Park นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ซึ่งต้องหามุมที่สวยก่อน ค่าเข้าเนี่ยผู้ใหญ่คนละ50 บาท เด็กก็จะถูกลงนิดนึง เหลืออยู่20 ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในสระว่ายน้ำหนาวมาก หนาวแบบ น้ำมันเย็นมากเลยอะ แต่ว่าน้ำไม่ลึกนะเขาที่บ้านพักเนี่ยเขาจะให้เป็ดยางแล้วก็ห่วงยางโดนัทมา แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเสียหายก็จะต้องคิดค่าปรับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพัก เดี๋ยวจะไปถ่าย เดี๋ยวจะทัวร์บ้านพักให้ดู นะทุกคน เดี๋ยวจะทัวร์บ้านพักให้ดูแต่ขอเล่นน้ำก่อนนะ โอเค ไปเล่นน้ำก่อนนะ
และนี่ก็เป็นบ้านพักของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนเลยแหละ ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็นอนกันได้ประมาณ 7-8 คนเลยแหละทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ มีคาราโอเกะ มีโต๊ะสนุกนะคะ ในตัวบ้านเนี่ยก็จะมี 2 ห้องนอน แล้วก็นอกบ้านจะมีอีก 1 ห้องนอนนะ ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีโซนแต่งตัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยจะมีห้องนอนเล็กแบบนี้2ห้องก็คือในบ้าน1ห้องข้างนอกอีก1ห้อง ก็จะนอนได้4คนเนาะทั้งหมด และนี่ห้องครัวนะคะ มีจานชามช้อนส้อมกระทงกระทะให้หมดเลย แล้วก็นี่ห้องนอนใหญ่นอนได้ประมาณ4คนมีห้องน้ำในตัวด้วยจ้า